ไม่รู้ก็ถามดิเว้ย ไม่รู้ก็ถามดิเว้ย เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการไม่รู้ถามดิโบยวันนี้นะครับก็มาเจอกันกับเหตุการณ์ร้อนๆเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าสร้างความฮือฮากับวงการโซเชียลเป็นอย่างมากเลยนะครับกับภาพเซตหนึ่งมีประมาณสัก 3-4 รูปน่าจะได้นะมีการปล่อยหลุดออกมานะครับซึ่งทีแรกผมเห็นแล้วเนี่ยผมคิดถึงน้องคนหนึ่งมากๆเลยเพราะว่าหน้าเหมือนมากๆนั่นคือสุชาติแคปเจอร์ ผมคิดว่าเป็นน้องสุชาติแคปเจอร์นะจริงๆแล้วผมก็ดูผ่านๆแล้วอ๋อน้องสุชาติน่าจะไปแต่งสาวนะผมแล้วก็อาจจะใช้ฟิลเตอร์ในการทำให้ตัวเองผิวขาวขึ้นหรืออาจจะไปแต่งสาวหรืออาจตรงนี้น้องอาจจะสวยขึ้นก็ได้เพราะว่าไม่ได้เจอน้องสุชาติแคปเจอร์เนี่ยทางโซเชียลทางอะไรมานานแล้วก็น่าอาจจะเปลี่ยนไปบ้างนะผมคิดว่าเป็นสุชาติแคปเจอร์เว้ยแต่เรื่องราวมันไม่ได้จุดแค่นั้นเพราะว่ามีการแชร์ต่อๆกันไปมีการถามว่าใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ผมก็สงสัยไปสงสัยอะไรกับน้องแคปไอ้น้องสุชาติวะแต่สุดท้ายแล้วนะครับก็มีทนายความของบ้านหลังหนึ่งนะครับออกมาโพสต์ประมาณว่าเขาเองเนี่ยเป็นตัวแทนทนายความนะครับประจำบ้านนะครับประจำค่ายเพลงเพลงหนึ่งนะครับผมก็ไม่ต้องเอ่ยนะว่าเพลงค่ายเพลงไหนทีนี้เขาบอกว่าเขาเองเนี่ยกำลังดูเรื่องข้อกฎหมายต่างๆอยู่แล้วก็ไม่รู้ว่า ตัวคนโพสต์เนี่ยมีจุดประสงค์อะไรในการโพสต์ภาพแบบนี้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้มันมีผู้เสียหายแล้วแหละส่วนจะใช่ตัวจริงหรือไม่ยังไงก็ไม่รู้นะครับค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับก็เลยจากที่ไม่รู้ว่ารูปในรูปเป็นใครก็เลยรู้ขึ้นมาจนได้ว่าเอ้ยมันใช่จริงๆเหรอวะ เนอะก็ไม่รู้ว่ามันหลุดมายังไงนะครับแต่เรื่องนี้ผมจะไม่ขยี้นะเพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องราวที่นานมาแล้วก็ได้น้องอาจจะเคยผิดพลาดน้องอาจจะเคยมีประสบการณ์อะไรก็แล้วแต่นะครับผมแล้วก็อาจไม่ก้าวล่วงเกินเพราะว่ามันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะประสบการณ์ส่วนตัวของแต่ละบุคคลนะครับอาจจะเป็นเรื่องของส่วนตัวที่เราไม่สามารถไปยุ่งก้าวก่ายได้นะครับผมแต่เรื่องที่ผมอยากจะก้าวก่ายเรื่องที่ผมอยากจะมาขยายเรื่องที่ผมอยากมาขยี้นะครับก็จะมีอยู่2ประเด็นด้วยกันประเด็นแรกนะครับตัวน้องเองเนี่ยยังเป็นเด็กนะครับผมน่าคาดว่าน่าจะอายุประมาณ14 15 16น่าจะประมาณนี้แหละไม่น่าจะหลุดไปจากนี้นะครับส่วนตัวผู้ชายผมมองดูแล้วเนี่ยน่าจะสักประมาณ20น่าจะได้นะครับสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยทีเดียวนะครับผมนะเรื่องนี้บอกได้เลยว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในสังคมไทยนะครับก็คือเรื่องของการพรากผู้เยาว์นั่นเองเรื่องของการพรากผู้เยาว์นะครับบอกได้เลยว่าในปัจจุบันนี้นะครับมีคนที่เข้าใจเรื่องนี้น้อยมากๆเลยทีเดียวนะครับหลายๆคนคิดว่าการพรากผู้เยาว์เว้ยคือการกระทำอนาจารหรือมีอะไรกับเด็กนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เว้ยการพรากผู้เยาว์นะครับตีความหมายที่ผมขอพูดคร่าวๆให้พอเข้าใจนะครับก็คือการพาเด็กหรือเยาวชนเนี่ยไปจากบิดามารดาโดยไม่ได้รับอนุญาตไม่ว่าคุณจะพาไปเซเว่นพาไปวัดพาไปโรงเรียนถ้าพ่อแม่เขาไม่รับรู้ด้วยนะพ่อแม่เขาไม่เห็นดีเห็นงามด้วยคุณก็ต้องโดนข้อหาพรากผู้เยาว์นะครับเพราะว่าการที่เด็กจะไปไหนต้องขออนุญาตผู้ปกครองก่อนนะครับหรือคุณจะพาเด็กไปไหนคุณก็ต้องขออนุญาตผู้ปกครองก่อนเช่นกันนะครับผมดังนั้นเนี่ยถามว่าถ้าเด็กมาหาคุณเองเนี่ยคุณผิดไหมมันก็ผิดนะครับผมเพราะว่าเด็กเนี่ย อาจจะไม่ได้บอกพ่อแม่ว่าเขาไปไหนนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะไปไหนมาไหนก็แล้วแต่จะต้องได้รับความยินยอมความเห็นชอบจากผู้ปกครองก่อนนั่นแหละคือข้อหาพรากผู้เยาว์ที่เราเข้าใจกันผิดๆในทุกวันนี้เพราะฉะนั้นในภาพนี้นะครับบอกได้เลยว่ามันจะโดนข้อหาพรากผู้เยาว์ไหมบอกได้เลยว่าน่าจะใช่เพราะว่าถ้าการที่น้องนะครับอันนี้ผมไม่รู้นะว่าใช่น้องตัวจริงหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่การที่น้องไปอยู่กับผู้ชายนะผมไปอยู่กับใคร2ต่อ2หรือไปที่ไหนกันก็แล้วแต่นะผมนะถ้าไม่ได้รับความยินยอมจากพ่อแม่หรือตัวพี่สาวเนี่ยนะครับน้องคนนี้นะครับก็เรียกได้ว่าน่าจะมีความผิดร่วมกับไอ้เด็กผู้ชายคนนี้แหละที่พาน้องกันไปไหนนะครับก็คือเรื่องข้อหาพรากผู้เยาว์นั่นเองอันนี้สำคัญเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนทางสังคมมากๆเลยเรื่องที่2นะครับเรื่องอนาจารนะครับผมนะเรื่องนี้นะครับบอกได้เลยว่ามันเป็นความพึงพอใจของคุณ2คนหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าคำว่าอนาจารในที่นี้นะครับคุณจะต้องเข้าใจก่อนว่าแม้กระทั่งการจับมือถือแขนนะครับการโดนเนื้อโดนตัวของตัวผู้หญิงถ้าผู้ปกครองไม่เห็นด้วยถ้าผู้ปกครองไม่ยินยอมก็ถือว่าเป็นข้อหาอนาจารได้เช่นกันนะครับอย่างเช่นคุณอาจจะขับรถไปกับแฟนสาวซึ่งเด็กคนนั้นก็ยังเป็นเด็กเป็นเยาวชนอยู่นะครับแล้วก็คุณไปโอบแขนไปโอบคอไปจูงมือข้ามถนนก็ไม่ได้นะถ้าเด็กคนนี้นะครับกำลังเดินข้ามถนนนะแล้วคุณไปจับมือเขาจูงข้ามถนนถามว่าคุณผิดไหมมันก็ผิดแหละก็โดนข้อหาอนาจารก็ได้นะครับแต่มันก็ต้องดูด้วยนะเว้ยว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่มันจำเป็นหรือเปล่านะผมอย่างเช่นถ้าเด็กคนนึงนะครับผมกำลังประสบอุบัติเหตุแล้วเราไปช่วยเนี่ยมันจะโดนข้อหาอนาจารไหมมันก็ไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องมองทั้งสองแง่สองง่ามไม่ใช่ <laughs> มองทั้งสองด้านนะครับผมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นภาพหลุดภาพนี้นะครับบอกได้เลยว่าคนที่แย่จริงๆอ่ะไม่น่าจะใช่น้องผู้หญิงแล้วนะตอนนี้น่าจะเป็นน้องผู้ชายมากกว่าเพราะเราไม่รู้ว่าไอ้น้องผู้ชายคนนี้มันเป็นใครเว้ยเนี่ยสำคัญมันอยู่ตรงเนี้ยน้องผู้ชายคนนี้เป็นใครรูปเนี้ยใครคนปล่อยออกมานะครับผมทีนี้ก็ต้องมามองกันว่าถ้ารูปนี้นะครับตัวของน้องผู้หญิงปล่อยออกมาเนี่ยผมว่ามันไม่น่าจะเป็นผลดีกับตัวน้องเลยก็ไม่น่าจะใช่นะครับผมว่าน่าจะเป็นตัวของผู้ชายหรืออาจจะทำโทรศัพท์หายหรือน่าจะเป็นประมาณนี้แหละเคสประมาณว่าอุ้ยภาพหลุดโทรศัพท์หายอุ้ยภาพหลุดโดนแฮ็กคือมันมีเยอะมากๆในช่วง 4-5 ปีเนี่ยข้อหาโดนแฮ็กโทรศัพท์หายมันมีเยอะมากๆเลยถามว่าเวลาโทรศัพท์คุณหายคุณไปแจ้งความหรือเปล่าใช่ไหมเพราะว่าเวลาของสำคัญมีค่าของคุณเนี่ยเวลามันหายเว้ยคุณก็ต้องไปแจ้งความเพื่ออะไรเพื่อจะได้เป็นหลักฐานไงครับว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้สิ่งที่คุณอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันหายจริงๆอย่างเช่นถ้าคุณเอาโทรศัพท์เนี่ยไปถ่ายรูปในสักวันนี้นะครับแล้วคุณก็ปล่อยภาพหลุดไปแล้วคุณบอกโอ้โทรศัพท์หายเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วแต่คุณไม่ได้แจ้งความไงนะครับเพราะฉะนั้นใครจะไปเชื่อคุณนะถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้บอกได้เลยว่าคนที่น่าจับตามองประเด็นที่น่าสนใจจริงๆก็น่าจะเป็นน้องผู้ชายมากกว่าเพราะว่าภาพหลุดที่หลุดออกมานี้นะครับน่าจะมีเรื่องของการพรากผู้เยาว์นะครับเพราะว่าพ่อแม่คงไม่ยินยอมอยู่แล้วแหละนะครับที่น้องก็ไปทำไปไหนมาไหนอะไรอย่างนี้นะครับส่วนเรื่องมีการกอดกันมีการอะไรกันเนี่ยผมว่าก็เรื่องของข้อหาอนาจารก็น่าจะพ่วงไปด้วยนะครับและที่สำคัญเลยทีเดียวนะครับน้องตัวน้องเองนะครับยังเป็นเยาวชน ซึ่งเป็นคดีความทางอาญาไม่สามารถยอมความกันได้นะครับและที่สำคัญเลยทีเดียวนะครับเรื่องนี้นะครับมีการปล่อยภาพหลุดออกมาก็ต้องดูด้วยว่าเจตจำนงของคนปล่อยออกมาคือใครปล่อยมาเพื่ออะไรแน่นอนว่าน่าจะมาจากโทรศัพท์ของตัวน้องผู้ชายคนนี้และถ้าเกิดน้องผู้ชายคนนี้เป็นคนปล่อยออกมาจริงๆนะครับผมก็อาจจะโดนข้อหาพรบคอมพิวเตอร์ไปด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าโอ้ย3ข้อหาหนักเลยทีเดียวนะครับเอาเป็นว่า ก็ไม่อยากจะว่าใครนะครับเอาใจช่วยแล้วกันนะเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องอดีตของน้องเขาที่อาจจะผ่านมาอะไรครั้งหนึ่งหรือ2ครั้งหรือ3ครั้งอะไรในชีวิตก็แล้วแต่ก็ไม่อยากไปยุ่งอะไรกับเขานะครับเพราะว่าทุกคนก็น่าจะมีประสบการณ์ชีวิตของแต่ละด้านที่อาจบางคนอาจจะไปเจอเรื่องร้ายๆบางคนอาจจะไปเจอเรื่องแย่ๆเราก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีการปรับตัวมีการทำตัวที่ดีขึ้นมีการใช้ชีวิตเป็นอยู่ที่มันอยู่ในกรอบในรูปธรรมอะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าเรื่องนี้นะครับผมนะมันถูกขยี้หนักๆนะครับก็ขอให้ความเห็นใจกับน้องผู้หญิงกันด้วยแล้วกันเนาะเพราะว่าเขาเองก็น่าจะเป็นคนหนึ่งที่ถูกกระทำถูกปล่อยมานี่ผมว่าไม่ใช่เรื่องที่ดีมากๆเลยทีเดียวแล้วก็ตอนนี้นะครับผมว่าคนที่น่าโฟกัสจริงๆก็น่าจะเป็นของตัวผู้ชายแหละแต่ตอนนี้ไม่มีใครพูดถึงน้องผู้ชายเลยเว้ย เพราะน้องผู้ชายเขาไม่ดังไงน่าจะใช่ไหมไม่เขาไม่รู้เป็นใครไงนะครับผมอ่ะโอเคนะครับเอาเป็นว่านะครับเรื่องนี้จะใช่ไม่ใช่จะแค่คนหน้าเหมือนหรือแต่อาจจะเป็นสุชาติแคปเจอร์อย่างที่ผมคิดจริงๆก็เป็นได้เพราะฉะนั้นก็ต้องดูตามกันต่อไปนะผมนะแต่ผมบอกไว้เลยว่าเรื่องแบบนี้นะครับถ้าเกิดใครมีลูกมีหลานนะครับมีเพื่อนมีน้องนะครับที่เป็นเด็กเป็นเยาวชนครับขอให้รู้กฎหมายเรื่องของพรากผู้เยาว์และเรื่องอนาจารกันไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยน้องอาจจะยังเป็นเด็กนะครับผมการที่ถูกล่อลวงไปอย่างนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในสังคมไทยส่วนภาพหลุดภาพอะไรก็ถ้ายังไงก็อย่าไปขยี้ความอะไรใจความอะไรนักเลยนะครับผมมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอกนะครับทุกคนต้องก้าวเดินต่อไปนะครับโอเควันนี้คงต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับผมก็จะมาแค่พูดคร่าวๆให้ฟังว่าเรื่องนี้มันมีประเด็นไหนที่น่าสนใจบ้างครับเราแค่อย่าดูแล้วก็เลยผ่านไปอย่าคิดว่าเอ้ยเราต้องขยี้น้องนะไม่ให้น้องเขาไม่มีที่อยู่ในสังคมไม่ให้น้องเขามีผลงานคือไม่ใช่เราอย่าไปมองอย่างนั้นน้องใครจะชอบไม่ชอบผมก็ไม่รู้นะผมเองก็ไม่ได้ฟังเพลงน้องสักเท่าไหร่ไม่เคยฟังเลยดีกว่า <laughs> ไม่เคยฟังเลยผมเองบอกแล้วว่าผมเปิดข่าวมาคิดว่าเป็นสุชาติแคปเจอร์ <laughs> แต่ไม่ใช่จริงๆแล้วผมคิดอย่างนั้นจริงนะผมคิดว่าเป็นสุชาติแคปเจอร์จริงๆถ้าทนายความบ้านนั้นไม่ออกมาออกข่าวว่า เขาอะเป็นคนทนายความมาดูแลเรื่องคนในครอบครัวนี้นะครับเป็นคนดูแลในค่ายนี้ไม่เข้าใจว่าคนโพสต์ต้องการอะไรเนี่ยพอทนายออกมาพูดอย่างนี้มันก็เลยชัดเจนเลยอ๋อใช่ <laughs> โอเคคงต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับยังไงก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไม่รู้ก็ถามดิเว้ย ไม่รู้ก็ถามดิเว้ย เฮ้ย เฮ้ย